ให้จิตสงบเมื่อจิตสงบแล้วจะทำอะไระเราจะสร้างปัญญาเราให้เกิดะเมื่อจิตสงบแล้วเราจะสร้างปัญญาเราให้เกิดทีเนี้สงบเฉยๆมันไม่อยากจาอเลยมันไม่อยากรู้อยากเห็นนะมันอยากสงบมันสบา,ายหน่อยเอาท่านมาต้องสร้างปัญญาให้เกิดทำปัญญาให้เกิดจะต้องทำอย่างไระ อารมณ์ของวิปััสนาวิปััสนาก็คือตัวปัญญาให้มันรู้สิ่งทั้งหลายทังางปวงอย่างแจ่มแจ้งเราอยากได้เกิดปัญญาทํายังไงเราจะวิ่งแม้อคนนี้มันสวยเรือเกินหนึ่งไม่แน่ไอคนนี้มันโง่เรื่อเกินหนึ่งอันนี้ไม่แน่แกงถ้วยนี้แม้มันอร่อยเรื่อเกินนะไม่แน่ ไม่ได้บอกมันไม่แน่ทั้งนั้นเนี่ยนั่นคือมันแน่เอาลองลองดูจนปัญญาเกิดเลยนี่คือปัญญาเกิดทำไปแล้วไม่ต้องเห็นคืออนิจจังทุกขังนตามันหมุนเวียนมันไม่แน่นอนเนี่ยเรื่องข้างนอกก็ตามมันไม่แน่เรื่องข้างในมันก็ไม่แน่มันเรื่องไม่แน่ทั้งนั้นน่ะเรื่องมันหมุนเวียนถ้าเราจับอันนี้ดีๆเสร็แล้วก็เห็นตรงนั้นอยู่เรื่อยๆเออมันไม่แน่จริงๆนะ เข้าใจว่ามันจะแน่อย่างนั้นมันก็ไม่แน่อีกเอาทีนี้เอาตรงนี้มันแน่อีกนี้ก็ไม่แน่มันอีกทําไปทําไปก็เลยเบื่อหน่ายมันอะไรไม่แน่สักอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดเรียกว่าไอนี่จังก็มันไม่แน่น่ะมันไม่แน่ไอ้ที่อาการไมแน่นี่นะเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะถ้าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงก็เป็นเป็นพระพุทธเจ้านั่นเองไง ได้ยินจยเห็นไหมด้วยใครเห็นธรรมก็เห็นพระใครเห็นพระก็เห็นธรรมนั่นเห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะเห็นธรรมะเห็นพระเจ้าเห็นความสงบก็เห็นปณิพานอย่างนี้เราไปสาวเอาข้างนอกกันจ๊่ไมขึ้นไปบนภูเขาบ้างมันจะสงบจะเห็นปณิพันอยู่ตรงนั้น โอ้ขึ้นไปแล้ววันสองวันเออสบายดีนะบินาบาทบัตสักห้ากิโลนี่มไม่ไหวไม่ไหวอีกแล้วกลับลงมาอืมไปไหนอีกน่นไปทะเลน่อนอากาศมันดีถ้าอากาศทะเลมันดีก็เ,เป็นพระอรหันต์ทันหมดทิทางทะเลนะเราไม่คิดอย่างนั้นเนี่ยถ้าจ้องไปอยู่ที่อากาศดีดีดีก็อยู่มันบ้างที่ไม่ดีก็อยู่มันบ้างนี่ เราเรียนมันจะทํายังไงล่ะแล้วเ,เอาสิ่งที่ชอบใจเราทางนั่นเลยอย่างนี้ให้ไห,ห้เอาไปคิดอันนี้พิจารณาดูดิที่ไหนอากาศดีแม่ที่ไหนอากาศดีนะั่นยิ่งไม่มีปัญญายาาินะย่งมีเีดหลายอลองลองดูทีลองดูงดพิจารณาดูทีจะต้องไปอยู่ที่อากาศดีดี ถ้าหากว่าเรามีโอกาสที่ประโยชน์ที่อากาศไม่ดีเราจะเป็นยนะังไงมันจะสุขหรือมันจะทุกข์ถ้าเราเห็นอย่างนั้นเราประยู่์อากาศดีอารมณ์นิทิ่ชายทะเลเนี่ยนนะแม่มันดีเลือเกินเนี่ยดีละผมก็เห็นดีด้วยเหมือนกันแต่ว่าอีกวันหนึ่งนะเราประยช่ที่อากาศร้อนไม่เหมือนชายทะเลแล้วจะสบายอย่างนั้นไหมเนีะนจะทำยังไงล่ะอืม มิฉะนั้นพระพุทธเจ้ามาเห็นว่าอากาศดีหรือไม่ดีในกันเห็นสมุกันนี้โอกาสที่เรามีชีวิตอยู่นะเราจะที่อวไปทั่วทิศอย่าไปว่ามันตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นอย่าไปว่ามันีอย่าไปว่ามันอย่าไปว่าร้อนไม่ดีถึงเรูหนาวเราจะคิดถึงมันคือความร้อนอย่าว่าเย็นหรือหนาวเนี่ยมันไม่ดี เมื่อมันร้อนมาเราจะคิดถึงมันอืมถ้ามันร้อนก็ร้อนไปที่อื่นมันร้อนก็ร้อนไปถึงคราวที่จะอยู่มันก็อดทนมันไปไอ้ตรงนี้มันหนาวก็ถึงมันหนาวก็หนาวไปที่มันหนาวนี่ให้ดูมันไปสิหนาวทนไวกว่าทนไปทนไม่ไวกว่าเลิกมันไปมันร้อนมันหนาวเกินขอบเขตยังวุ่นวายสิเราไอ้ควรอดขั้นแล้วก็อดสิไม่ใช่มันไม่อด ไม่ต้องอื่นใจหรอกขนาดดาร้ร้อนมาเอาใหม่เอาใหม่ไม่พัดลมมาพัดเท่านี้เนี่ยมันพัดเกิดท่วนี้บางทีผมรำคาญเลยนี่คือเราทำงานนี่เห็นไ,ไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวเนี่ยเห็นไ,ไหมเคลื่อนไหวออกกำลังเหงื่อมันก็ออกเห็นไ,ไหม ไอ้ไอ้พัดเนี่ยก็พัดลมลมมันก็เย็นไงนะไม่มีทางมันจบลงเลยนะเหงื่อมันก็ไหลพอเราทํางานมันเคลื่อนไหวอยู่นี่พัดไปเถอะไม่เห็นประโยชน์อะไรมันมากมายนั่นพัดทุกประทางละวันก็ทั้งคืนบางทีมันติดจนว่ามันหนาวกว่าเอามาพัดมันติดพัดลมมันติดซะอย่างนี้เน่ะไม่ได้หยุดมันร้อนหยุดมันดูเฉยๆยมันจะเป็นไงไมไม่เคยอดทนดิ้นทนกวนกวา เนีะยอย่างชาวกรุงเทพก็ทีเดเออชาวอุบลน้ําแข็งมีนแยกกันนี่นี่ไม่ไ,ไม่ไหวนม่ไหวไมันท่านน้าแข็งตายตายตายโหงายตายหง,ยหงเราสบายเลยตรงนี้นมีมากกว่าชานมันไปไม่มีก็ไม่ต้องช้นมันมามันก็อย่างนี้เนี่ยอันนี้คือเรื่องของมันติดใช่ไหมเรื่องมันติดก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่เราก็ต้องทดลองทุกอย่างร้อนก็ทดลองเย็นก็ทดลองลมันผ่านไปทั้งนั้น ไอ้ความจริงมันต่อสู้สิ่งที่ไม่ชอบหรือชอบให้มันรู้เรื่องของโลกโลกก็มันมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันหมุนเย,ยนเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ทนทานต่อความหมุนเย,ยนเปลี่ยนแปลงมันเท่านั้นเดี๋ยวก็ไม่ใช่นักปฏิบัติจะรู้อะไรมันละจะเห็นมันเมื่อไรเช่นว่าอิาบทธิบาลบางทุกอย่างนี้เป็นต้นท่านพูดชัดเดือเกิน อิริบาบดมันบังทุกถ้าเรานอนถ้าเรานั่งไปเนี่ยมันจะปวดเกิดขึ้นมาอย่างนี้มันรู้หรอมันบอกให้พลิกทิกปั๊บเดี๋ยวทุกขก์หายไปเนี่ยเนี่ยมันบังเสร็จแล้วไม่รู้จากทุกข์เลยสุขเกิดขึ้นมาแทนนี่นั่งไปสักพักหนึ่งมันทุกข์อีกเปลี่ยนปุ๊บอีกทุกข์ก็หายไปอีก จะคุกไม่ทันสักทีเลยอืมเลยไม่เห็นทุกข์นี่พระท่จานบอกว่าอิริยาบถมันบังทุกข์มันบังทุกข์มิจฉานี่นต้องทํำยังไงต้องอดทนพระพทธเด้ายวองลองดูต้องทดลองสู้กับทุกข์แต่ว่าจนกว่าว่าไม่ให้มันเกิดอันตรายเสียหายอย่างเรานั่งสมาธิ โอ้โหมันปวดนี่ไปถึงที่นะั่นมันปวดมันก็ถอนออกมาเลยถอนมาชัว่วคราวไปอีกไปถึงที่มันปวดม้นก็ถอนออกมาอีกมันเป็นอะไรอย่างนี้ได้บางทุกในไรู้จากทุกข์เลยนั่งที่ไหนก็ทุกข์ทั้งนั้นเลยเดี่ยมามันจะเป็นงไงน้องทำไมมันจะข้ามมาไ,ไหนไม่นอหนี่หลงังกายแล้วสวนใจอ่ะ ต้องต้องต้องมีตัดสินกันทั้งวันหนึ่งเอาวันนี้ตายกันทันทีเถอะไป้องเอาเป็นเอาตายนี่นั่งมันไปต้องเรียนนะวันนี้ให้มันตายเ่ยอาศัยพระพุทธองค์ท่วนวมันเกิดเนี่ยมันดับนะคือความปวดนี่มันเกิดทาไมมันจะดับไมได้ดันแหมอย่าพึ่งไปอธิษฐานง่ายๆนะนี่นะอธิษฐาน่ะเสียคนเลยต้องทดลองไปเรื่อยซะก่อน อันนี้มันเต็มทีมอนกันนะนั่งก็ไปพึบร้อนเอ้ามันปวดมันเจ็บสารพัดมันเลยไปที่ไหนแล้วมันมีแต่เวทนามันเจ็บมันปวดเท่านั้นเนี่ยเงื่อนมันไหลออก็นเม็ดกระโพดหยุดนิ่งมันเอ้ามันออกไปจะตายก็ให้มันให้มันตายซะบางทีจนขยื้อุึบไม่เอาตายเอาขนาดนี้จนมันพ้นตายทะยุบเลยนะนี่ ทีนี้เมื่อมันชุบลงไปมันพ่นโอ้โหมีปัญญาอันมีกําลังเลยที่เอออันนี้มันแปลกเหมือนกันนะเราเนื่องว่ามันจะจะทนไม่ไหว่ะนื่องว่าจะตายนั่นนะปวดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ปวดนี่นี่ลักษณะทรมานนะเนี่ยไม่จะทาทั่วไปนะเนี่ยมันมีทาเท่านี้ก็มีกําลังแล้วนันไม่จะทาทั่วไปอืวันหลังมืมันในที่มันรู้เรื่องที่สุดของมันรู้แล้วเนี่ยเมื่อวันหลังเน จะทำมันก็ทํามันข้ามมันนี่เรียกว่าข้ามเวทนาข้ามเวทนาอืมนี่เรียกข้ามเวทนาถ้าข้ามเวทนาไม่ได้เนี่ยโอ้ยไปถึงนั่นก็หยุดแล้วตายทุกทีตายทุกทีกําลังมันไม่มีอืมเราต้องพยายามให้ข้ามมันวันหนึ่งจนได้จะรู้เรื่องของมันถ้าเรถ้าเราได้ข้ามไปวันหนึ่งเราจะมีกลัวเราก็เห็นสภาพสภาพมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยอืมมันกระมวยเขาเนี่ยแต่ยังไม่โชกหรืมันกลัวมันนะถ้าเราได้ชกมันเข้าไปแล้วเออมันดูเรื่องไม่กลัวมันแล้วนี่มันกลัวซะเกินไปี่ต้องทดลองอย่างนี้อย่าข้าเมตนานะฆ้ากามันเจ็บมันปวดย่างเต็มที่มีความรู้สึกว่าอันนี้มันหายได้อยู่ในใจของเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฆ้ามันวันหนึ่งมันจำคิดถึงมันจะต้องเป็นเน็ตมันจะเป็นโรคอัมพาตมันจะต้อง เป็นอะไรอะไรกันวุ่นวายทั้งนั้นเนี่ยขยายออกไปกันอย่านี้นี่แล้วจะต้องทดลองมันให้มันดีตรงนี้ตรงทดลองนี่เดียวกับการข้ามเวทนาแล้วก็นั่งสมาธิให้มันสงบถึงที่มันเขาเรียกตามบัญญัติเขาเรียกอปปนาเราไม่รู้เรื่องอปปนาเราจะรู้ใจของเราอ่ะนั่งให้มันสงบจริงๆ สงบโดยฐานะที่ว่ามันเป็นเองของมันนั่งไปนั่งไปกำหนดถูกอย่างมันจะกำหนดเองของมันสงบจริงจริงเราก็มองเห็นว่าอันนี้มาสงบจริงไหมมันจริงอันนี้เป็นสมาธิจริงไหมมันจริงเป็นอารมณ์เดียวจริงไหมจริงให้มันดูเรื่องอ่านให้มันได้ให้มันออกมีอารมณ์อื่นเข้าไปปนไหมไม่ปนเรียบร้อย นี่นะคือความสงบถึงที่สุดมันแล้วนั่นอันนี้ต้องให้มันผ่านพี่เราต้องให้มันผ่านแต่อย่าวิ่งอืมเมื่อมันผ่านเมื่อมันสงบได้แล้วนะเราก็มาทําปัญญาให้มันเกิดสงบขนาดนั้นไม่พอแล้วนะ่สงบเรื่องสมถะนั้นมันต้องสงบด้วยปัญญาเป็นที่ปรินาต้องทําปัญญาให้เกิด ไอความสงบเช่นนั้นก็เรียกว่าอยู่ที่ร้อนมันมันไม่สงบตรงไปชายทะเลมันสงบเท่านั้นเนละเอ,อมันหมดร้อนเมื่อขึ้นมาสู่ความร้อนอีกไม่สงบอีกแล้วนี่เรียกว่าอารมณ์ของสมถะมันสงบแค่นี้อารมณ์ของมีปัสน้ำอยู่ภูขเขามันร้อนร้อนแล้วก็อยู่ได้ตรงไปชายทะเลแล้วก็อยู่ได้เออนะเออไม่เป็นอะไรอยู่ได้สบายอยู่กำหนดรู้ได้อย่างนั้น มันไม่วิ่งอันนั้นคือมันรู้สุขรู้ทุกมันรู้ตาทางปฏิบัติมันรู้อย่างนั้นวิปัสนานี่แต่เรียวเป็นอารมณ์ของวิปัสนาถช่ไหอน,นิจจังทุขังอนัตตาเรื่องของไม่เที่ยงอันนี้มันแน่นอนจริงๆเนะลยเรายังไม่ทํากันเลยอย่างผมว่าไม่ต้องพิจารณาเลยมันมากหรอกหนึ่งสถานที่ใด เราจะอยู่ปฏิบัติของเราจริงๆไม่ต้องจําเป็นจะพายบาดไม่ต้องจําเป็นจะแบกกดไม่ต้องจำเป็ดดนจะแปลอะไรมันบุ่นไหวมันมากหาเวลาที่อยู่กับครูบาอาจารย์มีสติสัมปัญญะอยู่ไปเถอะเช็ดกุฏิเอาไปทําความสะอาดอาไปวันอะเล็กละน้อยเดินจงกรมมันไม่มีแต่นนนนเนื้อเนื้อมันก็นั่นนี่ะทํเส้มันมากขึ้นอยู่ใกล้ครคูบาอาจารย์จะได้ฟังพระธรรมินในจะได้ฟัง อะไรหลายอย่างจะได้ดูท่านท่านเป็นวิสัยท่านปฏิบัติท่านปฏิบัติอย่างไรเราดูเอาก็ได้เนี่ยถ้าอยู่ใกล้หมูเราดูจากวิสัยของหมูอยู่ใกล้ดิงดูจากวิสัยของดิงอยู่ใกล้ช้างดูจากวิสัยของช้างอยู่ที่ไหนก็รู้จักอันนั้นถ้าเรามีปัญญายอย่างนี้ไม่นั้นครูบาอาจารย์ที่ได้ฝึกมาแล้วเราควรอยู่ใกล้ท่านอย่างให้อยู่ใกล้อุปชายอย่างน้อยห้าพันศา มันมีเหตุผลอย่างนี้เรามีปัญญาไม่ใช่ว่าตรงนั้นภาวานาดีตรงนั้นภาวานาไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้น,นความความคิดของเรากิเลสของเราอืมถ้าหากว่าอะไรก็ช่างมันเถอเสียนาชนะพออยู่อยู่ในทีนนนททททท่นั่นท่านพาทำพาทำตามพระธรรมยีนายมีจิตอันน้อยอยู่ในป่าแล้ไม่วุ่นวายแล้ว สงสัยมาเลยฟังธรรมอยู่สบายพอควรตรงนั้นแหละอยู่แล้วไม่เสียเออจะได้เห็นท่านทุกวันในฟังธรรมมีประโยชน์มากอ,มอันนี้เมื่อหากว่ารวมมาแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าหากว่าเราเห็นธรรมอยู่ภูเขาทํามันอยู่ทะเลเนี่ยไปเถอะอลอ,ลองไปเถอะ ยังงั้นคนทะเลมันสงบกันหมดสิ<ะ>อากาศมันดีนจะทำไงเนี่ยมันคนในเรื่องกันนี่เนะี่ยเราจะไปติดถิ่นอย่างนั้นสิพระพุทธเจ้าจะไม้ติดให้รู้อย่างนั้นออให้รู้อย่างนั้นมันอยากจะเป็นอย่างนั้นการปฏิบัตินี่คือให้ความรู้เท่าถ้าความไม่รู้เท่าเกิดกมันเป็นทุกข์มันแยกกันตรงนี้เองยีปัฏนาพรสมถะนั้นอืม ท,ไทาไปเถอะทาสมาธิไปเถอะมันถึงความสงบมันก็เป็นเองของมันหรอกต่อไปนั่นเห็นอ,อะไรฝึกพิจารณาเอาเอาคนที่มันสงบเอาจิตที่ม,มันสงมาพิจารณาอารมณ์อีกหนี่ยมันอยากจะยิ่งไปตามสิ่งที่ชอบไม่ชอบใจเมื่อจิตสงบแล้วแต่พิจารณาอันนี้มันไม่แน่แม้ตลอดนั่งสมาธิมันมีสุขเยอเกินเน,น่ะ ในในใจกิเลสจริงๆก็นกึนกนว่ามันแน่นอนมันจบเรื่องมันแน่นอนไม่แน่ตัวปัญญาในเรื่องไม่แน่เท้งนั้นน่ะไม่แน่ทั้งนั้นมันจะถึงที่สุดขนาดไหนเขาช่างมันจะเอาละขนาดนี้ยาไม่แน่ไว้ให้เราสองน้องไ่าอย่างนี้เรื่อยๆไปอย่าไปไหวใจมันเลยเรื่องจิตใจนี่เรื่องอารมณ์นี่ดูกันไปอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดต้นนี่ท่านียกว่าอย่าประมาทเถถูกของท่านเต็มเย ไม่รู้ว่าใครเขียนนี่เห็นจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่าประมาทถูกถึงแต่ต้นจนปลายเลยนีืมันเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าทำมันอยู่ตรงโน้นทำอยู่ตรงนี้ศึกษาแล้วถึงไปแล้วเปลี่ยนสถานที่เปสมควรให้มีครูบาอาจารย์อืมไม่ใช่มันเรนนื่องเล็กพูดง่ายๆให้เรามันพ้นแล้วเสร็จแล้ว เสร็จล้วไม่รู้เรื่องเสร็จล้วถ้าใครเนี่ยสงครามนี้ไม่ตายกับมันเนะี่ยรู้นับรองเจ้าของได้แต่ภายในของเจ้าของไม่กลัวแล้วรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐาพธรรมารมณ์ไม่กลัวแล้วอย่างนี้ในใจของเราเสมอเนาะก็ต้องเป็นอย่างนี้นักปฏิบตัติต้องรู้จักอย่างนี้ถ้าอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็สบายจะทำไง,ไง อย่าพึ่งภาษาสองภาษาอย่าพึ่งาเอาแล้วอย่าพึ่งพึ่งบางทีกบวกมาพึงฟังพึงฟังแค่เกิดเอ้าเกิดสั้งขานมันปุงมแต่งอันนั้นเป็นเกิดเทศกันวุ่นวายไปอีกแอ้าวอันนั้นเป็นบ้าไม่รู้ตัวอยู่เนี้ยนะอืมนั่นก็เป็นบ้าไม่รู้ตัวอีกสารพัดอย่างแต่มันจะเป็นบ้านะบางทีมันไม่อยากจะพูดก็ได้บางทีมันพูดมากเกินไปก็ได้ มันเอาพอดีเอาพอดีไม่ได้ไม่พูดก็ไม่พูดมัน,มนเลยดีกว่าแล้วมันสงบดีมันไปแง่นั้นน่บางทีก็พูดมากจนเกินไปเสียหมดทั้งนั้นเนี่ยสถานที่พอดีมันข้ามไปข้ามมาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจึงจึงให้หนักกับครูบาอาจารย์ไว้การพิจารณานั้นศีลส,สมาธิปัญญาเรื่องปฏิบัตินี่อย่าไปเชื่อตามครูบาอาจารย์เลยรัทินั่นทําอย่างนั้นรัทินี้ทําอย่างนี้ มีศีลไหมมีภาวนาไหมมีปัญญาไหมมีสมาธิ